สวัสดีครับ เพื่อน บ๊ายบาย แบบนี้ มาสำรวจรอยแยก อุโมงค์ใต้นะครับ ร้อนจัดประหลัดบอก สักนาทีครึ่งอัปเดต อุโมงค์ใต้ ของจังหวัดพะเยา ร้อนนะครับ รถไฟ รางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ อัปเดตกันเดือนละครั้งนะครับเมื่อก่อนทุกวันทุกอาทิตย์ นี่ก็ขยับมาเป็นเดือนละครั้ง อัปเดตรอยแยกรอบอุโมงค์ ครับ ตั้งแต่ เป็นป่าตั้งแต่เริ่มเจาะตั้งแต่ จนมาเห็นอุโมงค์แล้วตอนนี้เข้าไปประมาณสัก100 เมตร อัปเดตกันร้อนๆแบบนี้ คอนเทนต์ที่ดี ผมก็จะนำเสนอชีวิตการทำงานรายวันประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ผู้ติดตาม เกือบ 2,000 ละ เดินไปเรื่อยๆก้าวไปช้าๆไม่ต้องรีบ นะครับเพราะมันเป็นเฟซใหม่เราก็เข้าใจ เฟซเก่าก็ประมาณ 5,000 โดนแฮกไปแล้ว ก็มาอัปเดตอุโมงค์พะเยานะครับ เจาะไปได้ประมาณ100 เมตรละ พรุ่งนี้ไปเจอกันที่อุโมงค์ฝั่งเหนือ อันนั้นลึกละ พาไปเข้าอุโมงค์พรุ่งนี้นะครับวันนี้อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ